มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บอส ณวัฒน์หย่อนคำถามเด็ดจี้มีนพีชญา ชาวเน็ตแห่ถูกใจ ดูเหมือนว่าเรื่องราวจะไม่จบลงง่ายๆ อย่างแน่นอนนะคะ เมื่อล่าสุดบอส ณวัฒน์นั้นหย่อนข้อความโพสต์ถามนางเอกดังมีนพีชญา หลังเจ้าตัวแถลงข่าวประเด็น The iCon หลังจากนั้นบอส ณวัฒน์ได้โพสต์ถามมินได้รายได้มาเท่าไหร่ทำไมไม่ตอบ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตหลายคนเข้ามากดถูกใจเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ